ครับ คนกำแพงทำมาหากินมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาเฮ็ดอาราไบครับ แต่ว่ามาบ้านเถ้าแก่ก่อนครับ มาบ้านคนจ้างก่อนนี่ครับ ถ่ายข้าวเกาหลีงามๆครับ นะครับ บรรยากาศยามเช้า ข้าวพอเกี่ยวแล้วครับ อืม วิวยามเช้า หมอก ภูเขา ข้าว นี่ครับ ข้าวงามๆ งามบ่ครับ บ่มีหญ้าเลยครับ ข้าวเกาหลีพู้นน่ะ งามคัก นะครับ เม็ดสั้นๆครับ เม็ดสั้นๆป้อมๆ แต่ว่าดกครับ ฮวงนะ เนาะครับ ดก จักหน่อยก็เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับเด้อ คนกำแพงทำมาหากินนี่ครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ข้าวงามๆครับ ลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้ครับ โดยตรง